สวัสดีครับ อ่า นี้มาส่งงานครับผม ส่งงานครับ วันนี้ขออนุญาต สื่อภาษากลางนะครับผม นี่ประมาณนี้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น กำคอคานเหวี่ยงครับผม คานเหวี่ยงรางอลู ปีกโรลเลอร์ครับผม ตามนี้เลย อันนี้ก็จะส่งให้พี่ฉัตรชัย พี่ฉัตรชัยจังหวัดตราด และอีกตัวหนึ่งก็ เป็นอันนี้จะส่งจันทบุรี เป็นของพี่เบิ้ม ตัวนี้ก็บอกที่ผมจำไม่ได้ว่าสามหรือสี่ จำไม่ได้เหมือนกัน สเปคเท่ากันครับผม แต่ตัวนี้เป็นค้างคาวเนาะ สเปคเท่ากัน เป็นกำคอตัวนี้ไม้สักตัวนู้นไม้ขี้เหล็กครับผม พอประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งครับ ข้างนี้ประมาณนี้ครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับผม ติดต่อสอบถามราคาดูกันก่อนได้ครับ ถ้าสนใจก็ทักมาถามกันได้ สั่งจองกันนะครับผม ประมาณนี้เลยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ